สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาพักกันที่เฌอโควหม่องกะลาทองผาภูมิกันค่ะ ห้องพักของที่นี่นะคะ จะรายล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ ทั้งต้นไม้ ลำธาร มันดูแบบบรรยากาศเหมือนเราไปอยู่บ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องพักของที่นี่นะคะ จะมีอยู่แค่ห้าห้องเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีบ้านต้นน้ำค่ะ บ้านปลายน้ำ บ้านหิ่งห้อย สามหลังนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ให้ด้วย แล้วก็อีกสองห้องก็จะเป็นกระต๊อบกับกระเต๊านะคะ ก็คือห้องที่เราจองไว้ก็คือจะเป็นกระต๊อบนั่นเองค่ะ จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอก อันนี้ก็คือจะเป็นวิวภายในห้อง ก็คือจะมีพัดลมหนึ่งตัว มีผ้าขนหนู ผ้าขนหนูของที่นี่ก็จะเป็นผ้าขาวม้านะคะ ให้แนวแบบธรรมชาติ อินดี้อินดี้อะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ อยากบอกว่าแบบ มันสุดจริงๆค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ บางครั้งการที่เราดูจากรูปภาพจากวิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ จะไม่ค่อย เห็นภาพชัดสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าทุกคนมีโอกาสมาสัมผัสด้วยตัวเอง ทุกคนจะชอบและจะประทับใจ มากๆแน่ๆค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าห้องที่เราจองเนี่ย ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอก นี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศ สองข้างทางที่เดินไปห้องน้ำนะคะ ตามมาดูเลยค่ะว่าห้องน้ำของเราเป็นยังไง ห้องน้ำรวมก็คือของเราจะใช้กับบ้านพักอีกหลังหนึ่งอะค่ะ ตัวกระเต๊า ก็คือกระต๊อบกับกระเต๊าค่ะ จะใช้ห้องน้ำตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องห้องน้ำด้านใน แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่อาบน้ำข้างนอกด้วย เดี๋ยวพาไปดู คือบรรยากาศในห้องน้ำก็คือดีนะคะ ทุกคนสะอาด อันนี้จะเป็นห้องน้ำด้านนอกที่บอกก็คือจะเป็นอ่างใส่น้ำค่ะ เราก็สามารถอาบน้ำ ด้านนอกได้ เหมาะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแนวแบบ เหมือนอยู่บ้านตาบ้านยายอะไรอย่างเงี้ย บ้านคุณปู่คุณย่า สมัยตอนเราเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์คือประมาณนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นตอนทางเดินกลับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักของเรานะคะ นี่มี เปลให้ด้วย อันนั้นห่วงยาง อันนั้นสามารถเล่นน้ำได้นะคะ น้ำในลำธารเราสามารถเล่นได้ ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีชุดของชาวกะเหรี่ยงให้เราใส่ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถเอาชุดมาใส่แล้วก็ถ่ายรูปเล่นได้เลยนะคะ อันนี้ได้สีแดงมาก็โอเค สวยดีค่ะ อ่า นี่ได้ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ พี่ๆเขาก็จะเอาอาหารมาเสิร์ฟให้ที่ห้องพักเลยนะคะ ส่วนอาหารโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านของที่นี่นะคะ ใครที่อยากลิ้มลองรสชาตินะคะ อาหารพื้นบ้าน ก็สามารถสั่งล่วงหน้าได้นะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกในการสั่งอาหารของที่พักก็สามารถนำอาหารเข้ามาเองได้นะคะ แล้วก็มายืมจานชามช้อนอะไรอย่างเงี้ยกับทางที่พักได้เลยค่ะ แต่สำหรับเราเราขอลองชิมอาหารฝีมือของพี่ๆที่นี่กันนะคะ มีน้ำพริกค่ะ มีต้มกระดูกหมู มีทอดมันหัวปลีนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยต้องเป็นผัดเผ็ดหมูป่า อันนี้ก็คือจะเป็นอาหารพื้นบ้านของที่นี่เลย รสชาติอาหารโดยรวมนะคะ สำหรับเราค่อนข้างโอเค เพราะว่าเราก็ทานรสนี้อยู่แล้ว ส่วนน้ำพริกกะปินี่มันสุดยอดมากจริงๆค่ะ อันนี้เราก็นั่งทานข้าวกันนะคะ ชมบรรยากาศ ทิววิวทิวทัศน์เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องในยามเย็นนะคะ มันให้บรรยากาศที่ฟินจนบอกไม่ถูกเลยค่ะทุกคนนั่งกินข้าวกันไปคุยกันไป อันนี้เราเอาบลูทูธมาเปิดเพลงฟังด้วยนะคะ สร้างบรรยากาศ แต่ช่วงเย็นๆยุงก็จะเยอะหน่อยนะคะทุกคน แต่ที่นี่เขามียากันยุงให้ ใครที่มาที่นี่ก็เอาติดตัวมาด้วยก็ดีจ้ะอันนี้เช้าวันใหม่นะคะทุกคน ตื่นเช้ามาก็เจอกับสายฝนโปรยปรายกันเลยทีเดียว ฝนตกตลอดคืนเลยนะคะ ตอนเช้ามาก็ยังไม่หยุด อันนี้สักประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งได้ค่ะ ที่นี่มีอาหารเช้าด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะมีพี่ๆเขาเอามาเสิร์ฟช่วงประมาณแปดโมงอันนี้ก็ระหว่างนั่งรอข้าวเช้า ก็นั่งชมวิว ดูบรรยากาศฝนตก ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ข้าวเช้าของเรามาแล้วนะคะ อู้ข้าวต้ม
นะข้าวต้ม
ผลไม้ขนมผลไม้
อ่ะ อืม มีข้าวต้มแล้วก็ถ้วยแล้วมีผลไม้แล้วก็มี ฝรั่งจ้า
ระวังมันหกว้าว นี่ ฉันกินข้าวต้ม
ถามเนี่ยข้างบนนั้นมีจาน
ข้าวต้มตอนเช้ารสชาติก็อร่อยทีเดียวเลยค่ะ
ครับน่ารัก
นั่งทานข้าวกันไปสักพักก็ถึงเวลาเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านกันแล้วนะคะ การมาพักที่นี่ทำให้เรามีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน เหมือนรู้สึกได้ชาร์จพลัง และได้มีแรงกลับไปสู้งานกันต่อ และหวังว่าถ้ามีโอกาสกลับมาที่นี่อีก ก็จะลองมาพักบ้านหลังอื่นๆดูนะคะว่าจะให้บรรยากาศเหมือนกันหรือเปล่า ค่ะสำหรับใครนะคะที่ อยากมาเสพบรรยากาศแบบเดียวกันกับเรา ก็มาที่นี่เลยนะคะ เฌอโคว at หม่องกะลา อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ยังไงจบคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ